แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูหนูอีกแล้วนะคะ กับหน่วยโลกสวยด้วยมือเราค่ะ หน่วยการเรียนรู้ย่อย ความหมาย ประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติก็คือ แม่น้ำลำธารค่ะ ต้นไม้ ทะเล ภูเขาค่ะ และเรามาดูประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ รถยนต์ค่ะ บ้าน เป็นต้นนะคะเด็กๆ และต่อไปเราจะไปเรียนรู้การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ควรทำอย่างไรนะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันปลูกต้นไม้คืนป่านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูหนูก็มีคำศัพท์ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้คำศัพท์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังพร้อมกันเลยค่ะ World แปลว่าโลกนะคะเด็กๆ มาพูดพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ World แปลว่าโลกค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมจากธรรมชาติ คลิปหน้าจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร ฝากเด็กๆติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณหนูไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ก่อนจะไปทำใบงานนะคะ วันนี้คุณครูหนูก็มีวิธีการจับสีมาสอนเด็กๆนะคะ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาค่ะ ชูมือขึ้น คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี เด็กๆจับสีให้แน่นๆนะคะ โดยขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถสอนวิธีการจับสีให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้นะคะ เรามาดูใบงานห้องน้องกันเลยค่ะ คำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าอย่าระบายออกนอกเส้นทึบๆเห็นไหมคะ เรามาดูใบงานที่สำเร็จกันเลยค่ะ นี่คือใบงานที่สำเร็จนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ทำใบงานเรียบร้อยแล้วหรือกำลังทำใบงานอยู่นะคะก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งมาในช่องทางไลน์ให้คุณครูหนูและคุณครูทุกๆท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก่อนจะจากกันไปนะคะเด็กๆอย่าลืมสามคนลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำสามคนลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ครูแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ